ดวงเดือนแจ้งข่าวล่าสุดหลังสูญเสียสรพงศ์กลับบ้านกันนะคะ ดวงเดือน จิไธสงค์ภรรยาของสรพงศ์ ชาตรี นักแสดงชื่อดังและศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังสูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปตลอดกาลโดยระบุว่าขอเชิญร่วมพิธีเคลื่อนสรีระพี่เอกสรพงศ์ ชาตรีกลับสู่อุทยานมหาวิหาร วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายนนี้ หนูจะพาพี่เอกกลับบ้าน กลับวิหารไปอยู่กับหลวงปู่โตนะคะ ไปอยู่กับผืนแผ่นดินที่พี่เอกรัก ผูกพัน อุทิศทั้งชีวิต ทั้งจิตวิญญาณ เพื่องานอันยิ่งใหญ่ถวายหลวงปู่ ถวายพระพุทธศาสนา จากผืนนาที่รกร้าง กลายมาเป็นอุทยานลานบุญ มหาวิหารอันวิจิตรงดงาม กลับบ้านนะคะ ก่อนหน้านี้ ดวงเดือน จิไธสงค์ก็ได้ออกมาเขียนข้อความขอบคุณ และขอโทษที่ไม่สามารถออกมาพูด หรือให้สัมภาษณ์อะไรได้ เพราะหัวใจไม่เข้มแข็งพอ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com